สวัสดีครับ พบกับครูบ้านป่าอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นจันจันจันนะครับ วันนี้ก็ผมนายภัทรนันท์ ส่วยหารนะครับ เป็นครูอยู่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็อร่อยก็เลยบอกต่อนะครับ มากับผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับนี่แพ็กเกจน่ารักน่ารักนะครับ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกตราแม่พลอยนะครับ นะครับ เป็นน้ำปลาร้าที่สะอาดแล้วก็ไม่คาวเลยนะครับ ปรุงได้ทั้งตำแล้วก็ยำนะครับ รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนนะแซ่บนัวแน่นอนนะครับ แล้วก็ น้ำปลาร้าของเรานะครับ เด็ดจริงๆก็คือไม่ทำ ทำมาจากน้ำตาลอ้อยนะครับ เป็นน้ำอ้อยเชื่อมนะครับ เป็นน้ำอ้อยสด แล้วก็ นำมา ทำเป็นส่วนผสมของน้ำปลาร้านะครับทำให้น้ำปลาร้าแบบหวานแล้วก็กลมกล่อมนะครับ แล้วก็เหมาะกับ อาหารประเภทอาหารอีสานทุกประเภทนะครับที่ ที่ใส่ปลาร้านะครับ รสชาติถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับ เป็นส้มตำธรรมดานะครับเหยาะนิดหน่อยนะครับ ใส่มะนาวมะเขือเทศ แล้วก็ พริกนิดหน่อยครับก็แซ่บแล้วนะครับไงฝากไว้ด้วยนะครับแพ็กเกจน่ารักน่ารักนะครับพกพาสะดวกสบายนะครับ กับน้ำปลาร้าตราแม่พลอยนะครับ อร่อยจึงบอกต่อนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ